ยิ่งใกล้ยุบสภานะคะพรรคการเมืองต่างๆก็ยิ่งต่อสู้กันดุเดือดเข้มข้นมากยิ่งขึ้นค่ะเพื่อช่วงชิงคะแนนนิยมจากประชาชนแม้แต่ในพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกันหรือพรรคพันธมิตรที่คาดว่าจะจับมือกันหลังการเลือกตั้งก็ต่อสู้กันอย่างดุดันไม่เกรงใจใครค่ะโดยเฉพาะนะคะการยุบสภาเนี่ยก็จะเปิดโอกาสให้มีการย้ายพรรคได้อีกระลอกหนึ่งค่ะของบรรดาสส ก่อนหน้านี้ค่ะคุณชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรอดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ได้ออกมาเปิดเผยนะคะว่ามีคนที่ย้ายจากพรรคประชาธิปัตย์ไปอยู่พรรคการเมืองอื่นเนี่ยเล่าให้ฟังว่ามีค่าจ้างถึง200ล้านบาทค่ะหากกว่าสสบางจังหวัดในภาคใต้ได้ทั้งจังหวัดเนี่ยก็จะได้เป็นรัฐมนตรีนะคะและเป็นคนหนึ่งค่ะที่ได้ไปเยี่ยมเยียนในตอนที่เจ็บป่วย ขณะที่คุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะคะก็ไปปราศัยที่ภาคใต้ค่ะบางช่วงบางตอนเนี่ยโจมตีพรรคการเมืองหนึ่งค่ะว่าเป็นพรรคที่จ้องตกปลาในบ่อเพื่อน อย่างไรก็ตามค่ะคุณชุมพลกาญจนะอดีตสสสุราษฎร์ธานีพรรคประชาธิปัตย์นะคะซึ่งย้ายมาสังกัดพรรครวมไทยสร้างชาติก็ยืนยันนะคะว่าตนเองนั้นมีความใกล้ชิดกับคุณชวนหลีกภัยมานานค่ะและก็ยอมรับว่าเมื่อตอนที่ป่วยนั้นคุณชวนก็ได้ไปเยี่ยมตนจริงนะคะและได้พูดคุยกันในเรื่องการเมืองค่ะเพราะว่าไม่สบายใจปัญหาความแตกแยกในพรรคประชาธิปัตย์นะคะแต่ก็ไม่เคยพูดถึงเรื่องของเงิน200ล้านบาทนะคะและตลอดเวลาที่อยู่กับพรรคประชาธิปัตย์เขาไม่เคยรับเงินจากพรรคค่ะและมีแต่จะช่วยพรรคนะคะ ล่าสุดคุณไตรรงค์สุวรรณคีรีรองหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติก็ได้ออกมาตอบโต้อย่างดุเดือดนะคะกับข้อกล่าวหาว่าเป็นคนดึงสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ให้ย้ายไปอยู่กับพรรครวมไทยสร้างชาติค่ะโดยคุณไตรรงค์ได้ยืนยันว่าไม่ได้ไปดึงนะคะแล้วก็ไม่ได้ไปตกปลาในบ่อเพื่อนแต่อย่างใดนะคะจะตกปลาได้อย่างไรนะคะในเมื่อแต่ละคนนั้นก็มีเงินมากมายกันทั้งนั้นและนำไปสู่การเปิดโปงการเลือกตั้งกรรมการบริหารพรรคประชาธิปัตย์ค่ะโดยคุณไตรรงค์เนี่ยอ้างว่านะคะเมื่อก่อนนี้นะคะในการเลือกตั้งกรรมการบริหารพรรคไม่เคยใช้เงินซื้อเสียงค่ะแต่ระยะหลังซื้อกันคนละแสนสองแสนและได้ข่าวยัดเงินบางคนกันถึงหลักล้านแล้วอย่างไรก็ตามค่ะนี่เป็นเพียงบทเริ่มต้นของสงครามที่จะเกิดขึ้นในภาคใต้นะคะการช่วงชิงคะแนนเสียงกันระหว่าง3พรรคการเมืองค่ะก็คือพรรคประชาธิปัตย์พรรคภูมิใจไทยและพรรครวมไทยสร้างชาตินะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะไม่ว่าจะดุเดือดขนาดไหนก็เชื่อว่าทั้ง3พรรคนะคะจะไม่ถึงขั้นแตกหักกันและหลังเลือกตั้งนั้นก็คงจะคุยกันในอีกภาษาหนึ่งค่ะ